Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ตำนานจั้งไห่กำลังดีขึ้นมาก นอกจากจะมีชื่อเสียงที่ดี มีทักษะการแสดงที่ดี และมีเรตติ้งที่สูงแล้ว ยังสามารถส่งออกวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมทุกประเภทอีกด้วย จากนั้นสื่อกลางและสื่อพรรคก็เริ่มโปรโมทและยกย่องเรื่องนี้จากทุกด้านทุกมุมมอง นี่เป็นสัญญาณว่าตำนานจั้งไห่ได้กลายมาเป็นซีรีส์ทีวียอดเยี่ยม และละครเรื่องนี้ได้รับเลือกให้เป็นมาตรฐานสำหรับซีรีส์ทีวีจีนแผ่นดินใหญ่ ในการพึ่งพาละครเรื่องนี้ เพื่อเผยแพร่และส่งออกวัฒนธรรมจีน ผลผลิตทางวัฒนธรรมเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆ ทั้งโลกจะต้องตกหลุมรักกับตำนานจั้งไห่ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการถ่ายทอดสดทางช่อง CCTV 4 New และช่อง CCTV 13 โดยตรง สื่อทางการยังได้เน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในไต้หวัน CCTV 4 ได้รายงานข่าวว่า ตำนานจั้งไห่ก่อให้เกิดการรับชมที่พุ่งสูงมากในไต้หวัน ซึ่งกำลังออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีน ไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดกระแสการรับชมในจีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้น แต่ยังได้รับความนิยมในไต้หวันอีกด้วย ไม่เพียงแต่ได้รับความคิดเห็นและชื่นชมจากปากผู้ชมบนเกาะเท่านั้น แต่สื่อต่างๆ ก็ยังพยายามรายงานเรื่องนี้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ละครเรื่องนี้มีการผลิตที่ยอดเยี่ยม เนื้อเรื่องที่กระชับ และวัฒนธรรมจีนที่นำเสนอ ทำให้ผู้ชมชาวไต้หวันหลงใหลเป็นอย่างมาก ตามที่สถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศจีนรายงานว่า ตำนานจั้งไห่แสดงให้เห็นกระบวนการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของตัวละครทีละขั้นตอน ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความระทึกขวัญ รายการ Big Drama in ปักกิ่ง ของปักกิ่ง Satellite TV และแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถืออื่นๆ ระบุว่า ตำนานจั้งไห่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการแล้ว ไหลเย่เฉียน นักข่าวชาวไต้หวันระบุว่า ตำนานจั้งไห่ได้สร้างปรากฏการณ์การรับชมในไต้หวันเป็นอย่างมาก และแม้แต่สื่อสีเขียวก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อกระแสนี้ได้ กัวเจิ้งเหลียงได้ชมละครนานถึง 9 ชั่วโมง และสามารถแนะนำพิธีกรหญิงให้มาร่วมรับชมได้สำเร็จ ซึ่งยิ่งช่วยยืนยันถึงความน่าดึงดูดใจของเนื้อหาของตำนานจั้งไห่อีกด้วย คุณภาพของเนื้อหานี้ช่วยขับเคลื่อนการบอกต่อปากต่อปาก และแพร่กระจายไปในระดับที่น่าทึ่ง การระเบิดของข้อมูลและความคิดเห็นของสาธารณชนพิสูจน์ให้เห็นว่า ตำนานจั้งไห่ได้ก้าวข้ามขอบเขตของผลิตภัณฑ์ความบันเทิง และกลายเป็นกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่คู่ควรแก่การพูดคุยทางสังคม ตำนานจั้งไห่เป็นซีรีส์จีนที่มีเรตติ้งสูงสุดในประวัติศาสตร์ของ IMDb และคะแนนอยู่ที่ 9.5 บนเว็บไซต์นี้มีค่ามากและมีกลไกต่อต้านการฉ้อโกงคะแนนด้วย จนถึงขณะนี้ ละครจีนที่มีเรตติ้งสูงที่สุดก็คือ The Autumn ของเสี่ยวจ้าน มีผู้ชม 12,000 คน ได้คะแนน 8.7 คะแนน ตำนานจั้งไห่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในและต่างประเทศ ยอดการชมและเรตติ้งก็พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ทั้งช่องทางออนไลน์และทีวี เป็นเวลา 1 สัปดาห์ติดต่อกันแล้ว ที่ตำนานจั้งไห่ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของชาร์ตแพลตฟอร์มข้อมูลต่างๆ เช่น คูหยุน อุ่นเหอ เหมาเหยียน เติ้งตา วีลิส และดาต้าวิน ก่อนที่ตำนานจั้งไห่จะออกอากาศ หลายๆ คนต่างชื่นชมข้อมูลการเล่นของอุ่นเหอและบอกว่า อุ่นเหอมีเนื้อค่าทองคำสูง แต่ตอนนี้ตำนานจั้งไห่ได้ไปถึงจุดสูงสุดของทุกแพลตฟอร์มแล้ว และไม่มีใครสามารถดึงลงมาได้ เป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ในวันที่ 29 พฤษภาคม ตำนานจั้งไห่ขึ้นถึงจุดสูงสุด การออกอากาศพร้อมกันของช่อง CCTV 8 และสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมสองสถานี ช่วยเสริมสร้างผู้ชมโยคูและเพิ่มจำนวนการรับชม ดาต้าวินเพิ่มขึ้นแล้ว ทะลุ 2.56 ปริมาณความนิยมบนเวยป๋อ 8.1 ปริมาณการเล่นทางช่องไลท์เฮาส์ในวันเดียวทะลุเกิน 118 ล้านวิว คิดเป็น 35.92% ปริมาณการเล่นเฉลี่ยต่อตอน 39.89 ล้านครั้ง คะแนนของตำนานจั้งไห่ทางช่อง CCTV มีเรตติ้งผู้ชมมากกว่า 2.4% ติดอันดับหนึ่งในรายชื่อผู้ใช้งานใหม่ประจำปีของโยคู หลังจากออกอากาศมา 14 วัน มียอดวิวสูงเกิน 118 ล้านครั้งในวันเดียว ความนิยมพุ่งสูงถึง 10,465 สร้างสถิติใหม่ โครงเรื่อง และความนิยมพุ่งอย่างล้นหลาม และยังได้รับความนิยมในต่างประเทศอีกด้วย ขึ้นสู่อันดับหนึ่งในรายการซีรีส์ทีวีที่มียอดขายดีที่สุด หรือรับชมบ่อยที่สุดใน 23 ประเทศ ในต่างประเทศบนโยคู เป็นผลงานที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศมาก จนทำให้มีการรวมเอาสุนทรียศาสตร์ระดับโลกเข้าไว้ด้วยกัน และมียอดการเข้าชมสูงเกิน 1,000 ล้านครั้ง ภายใน 14 วัน หลังจากการเปิดตัว และยอดชมเฉลี่ยต่อวันของไลท์เฮาส์สูงเกิน 70 ล้านครั้ง สร้างสถิติยอดวิวละครเอ็กซ์คลูซีฟบนแพลตฟอร์มโยคูทะลุ 1,000 ล้านครั้ง เร็วที่สุดในปี 2025 อุ่นเหอ สำหรับความสำเร็จในการบรรลุส่วนแบ่งการตลาดออกอากาศที่มีประสิทธิผลของภาพยนตร์และละครเรื่องยาวสูงถึง 1% ของยอดผู้ชมทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าตำนานจั้งไห่ของเซียวจ้านสร้างสถิติใหม่ในทุกด้าน ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดใหม่ในรอบ 25 ปี และยังทำให้ตลาดหดตัวโดยตรงอีกด้วย ส่วนแบ่งการตลาดเล่นซ้ำแบบเต็มรูปแบบ 37.64% ส่วนแบ่งการเล่นซ้ำตามต้องการ 36.25% ราชินีภาพยนตร์ฮ่องกง เฉิงอี่หลิง ได้ยกย่องตำนานจั้งไห่ในรายการของเธอ เธอชื่นชมทักษะการแสดงของเสี่ยวจ้าน บทพูด การแสดงออกทางสีหน้าเล็กๆ น้อยๆ ความรู้สึกเด็กๆ ในตอนแรกที่ปรากฏ ความเป็นผู้ใหญ่ ความมั่นคงในช่วงหลัง และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยดราม่า เธอชื่นชมทักษะการแสดงของเสี่ยวจ้านเป็นอย่างยิ่ง และรอคอย IP ของตำนานจั้งไห่ว่าจะมีภาคที่ 2 ภาคที่ 3 และภาคของความยืนยาวต่อไป ยอดผู้ชมสูงสุดของตอนที่ 27 และ 28 อยู่ที่ 2.4% ขึ้นอันดับหนึ่งในรายชื่อความนิยมของเหมาเหยียน ในเดือนพฤษภาคม และมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1.9 ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดใหม่ นับตั้งแต่เปิดตัว นอกจากนี้ ไลท์เฮาส์ยังได้สร้างสถิติใหม่ที่ 9,709 นับตั้งแต่เปิดตัว แบรนด์ลำดับที่ 42 ออกอากาศอย่างต่อเนื่อง ความยาวรวม 1,630 วินาที ตำนานจั้งไห่มีรอบด้าน และไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ความนิยมของตำนานจั้งไห่นั้นไร้ขอบเขต มียอดชมทะลุ 100 ล้านครั้ง ทั่วทุกแพลตฟอร์ม คิดเป็น 37.33% ตามข้อมูลของเหมาเหยียน Professional Edition ปริมาณการเล่นที่มีประสิทธิภาพเฉลี่ย 25.445 ล้านต่อตอน ในเดือนพฤษภาคมปี 2025 กลายเป็นแชมป์โดยรวมของปริมาณการเล่นที่มีประสิทธิภาพเฉลี่ยต่อตอน เมื่อเนื้อเรื่องพัฒนาไป และการบอกเล่าปากต่อปากก็แพร่หลายออกไป ตำนานจั้งไห่ก็ได้กลายมาเป็นละครที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม โดยมีส่วนแบ่งทางการตลาดที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในแง่ของปริมาณการออกอากาศ นอกจากนี้ยังได้ยกระดับแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานรายวันของ Tencent และเถาเป่าเพียงครึ่งเดียวอีกด้วย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ